ขอต้อนรับ
ครับ
พระเสือนะ
ครับ
ผมเป็นพระสิงโตจริงนะ ผมไม่กลัวหรอกเสือนะ ไอ้สนิทกันนะพระเสือนะท่านนอกจากเรียนวิวัฒนาแล้วก็ปราบผีด้วย
ครับ อืม
อืมมีวิชาเยอะ การทำดีละพี่น้องอิควานที่รักและเคารพ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าเด็กอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมถูกเชิญไป เป็นคณะคณะกรรมการของโรงเรียนบ้านสันเองนะครับพระประเทียบจะเสด็จไม่กี่วันนี้ ก็ครูใหญ่ได้ถามผมเรื่องศาสนาเนี่ยนะครับ หัวคริสต์พุทธอิสลามพราหมณ์ฮินดูนี่ครับ มันให้โดยมั่มเชื่อที่บ้านที่ว่ามันเราอยู่กันได้ไหม อาจารย์เสือว่าพวกเราจะอยู่กันได้หรือเปล่าในหลายศาสนาเนี่ยเป็นพหุวัฒนธรรมนะทุกคนต่างก็มีสิทธิ์นับถือสิ่งที่เรานับถือ
ครับ
ผมเลยบอกว่าศาสนานะวันนี้เราเห็นพระเสือเห็นผมเห็นอาจารย์ลีมเห็นหลายคน เรามีศาสนาที่ต่างกันแต่ณวันหนึ่งมันจะมีศาสนาเดียวหรอก และเราก็มาจากศาสนาเดียวเหมือนกัน นะครับ นั่นคือปลายทางของความเป็นมนุษย์และความปลายทางของความดี นะครับเพราะว่าเราอยู่บนความดี อยู่บนความสำเร็จและอยู่บนความขันติ นะครับฉะนั้นศาสนาว่าครูใหญ่จะเป็นคริสต์ผมจะอิหมัมจะเป็นอิสลามคนนั้นจะเป็นพุทธแต่ไม่ใช่เรามาถกเถียงเอาชนะกันศาสนาเรามาเอาชนะในด้านความดีหรอกใครทำดีมากกว่าคนนั้นแหละคือคนดีของเรา นะครับนั่นคือผมพูดกับ
ครับ
กับอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนบ้านสาแดงเพื่อต้อนรับพระเทพจะเสร็จไม่กี่วันนะเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อันนี้พี่น้องที่ผมพูดตายกลางมังมันคือกันแล้วมันกูจะมาได้เลย ก่อนอื่นพี่น้องที่รักและเคารพครับ ในค่ำคืนที่บ้านของ อิหม่ามกอดีตครูลิมก็ไปประธานม่านก็ไปและเราก็ได้ไปพูดเปิดประเด็นเรื่องวิชาการขึ้นมา ผมก็ได้ค้นคว้าเทป ที่ผมบันทึกไว้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองตอนผมขึ้นคุยประชันความรู้กับอาจารย์ฮาดีฟินเส้งวิมานใช้คำว่าประชันนะครับ เพราะว่าอาจารย์เส้งฮาดีฟินเส้งวิมานไม่รู้แกมีอะไรคุ้มครองแกเหมือนกัน นะ เมื่อก่อนผมนี่กลัวอาจารย์ฮาดีฟินจนสั้นเลยครับ แต่ผมไม่เคยกลัวใครเลย เลยความกลัวนั้นไม่รู้มาแต่ไหน ผมนั่งลงใส่ผมกลัวอาจารย์ดีฟินเหมือนจะไม่กล้าขึ้นเวทีเลยครับวันนั้นนะ ไม่นึกว่าเขามาจัดรายการมาติดกันนั้น คือผมตามจริงขึ้นหลังอาจารย์ฮาริฟีน ผมขึ้นมาเย็นเลยแต่เขาไม่ไม่ชนกันนะก็จะมาลีกกัน เกิดผมพูดในช่วงเย็นใกล้ค่ำก่อนมักริบเลยฮาริฟีนเล้งมักริบถึงอิชา แต่เดี๋ยวคนมันตก ก็เลยก็ให้ผมไปขึ้นล่างอิชาขึ้นล่างมักริบเลยฮาริฟีนตามล่างผมไปเลย แต่ว่าผมนึกถึงบรรยากาศของครูนี่แหละทำให้ผมขึ้นมาพูดและพูดผมเดาการพูดที่ดีมากเลยคือนั้นผมนั่งศึกษาที่ผมพูดและให้ บองโสดเก็บเอาไว้ตรงนี้นะครับผมได้พูดไล่ประเด็นเหลือเกินในคืนนั้นเป็นประเด็นที่แม่ผมลงมาอาจารย์อาริฟินเข้ามากอดผมจนอิหมัมคนนี้ตกใจเลย เลยอิหมัมคนนี้ได้โจโจยอผมต่อหน้าอาจารย์อาริฟินแกไม่รู้ว่าผมเป็นนักวิชาการแกว่า แล้วอาจารย์อาริฟินได้พูดกับยี่คนนี้ว่า คนนี้สามารถ นี่ผมทำไม่มีรายการผมไม่ขึ้นเลยเวทีคืนนี้โดยความเกรงใจครูแมนแกพูดหมดเร็วหน่อยที่แกว่า นั่นคือสิ่งเดียววิชาที่ครูเราให้กับเราแล้วเราก็ได้มีเกียรตินะตรงนั้นซึ่งไม่ใช่เป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นเกียรติที่เราสามารถแสดงศักยภาพของซาสุลีได้โดยที่ ในวงของดาวะที่มีมอลานามากที่สุดวันนั้น มีละมอลานาและมีนักดาวะอามิดมากเหลือเกินพรหมทางอาจารย์กำลังดังที่สุดคือฮาดีฟินเซวีมานและแกซ่อนอยู่วันข้างกันเลยปามช่อง เดี๋ยวผมได้เอาเหลืองของแกขึ้นไปพูดทั้งหมดเลย หนังสือสองเล่มที่แกทำค่ายได้ดีมากคือวิทยาโวหารเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองพาไปขยายความบนเวทีเลยผมเชิญแกขึ้นขยายต่อจากผมกันแกว่าแกไม่เอาคืนนี้ แกไม่อยากแกไม่เอาเลยแกว่าครูแมนพูดเนี่ยพอพูดไปคุมของแกไว้หมดเลยจนแกไม่กล้าที่จะไปแปลบนเวทีได้แล้ว ผมได้นำคำพูดของท่านอิบนุนอาตออิละซึ่งเป็นคนประพันธ์กิตาภิกรรมเป็นภาษาอาหรับและนักเรียนไล่ยุคไล่ยุคก็เอาไปแปลเป็นไล่ภาษาของเรารวมทั้งอาจารย์ในฟินเรากันมาแปลเป็นภาษาไทย แต่ท่านอิบนุนอาตออิละนี่คือ อาจารย์ของเราและมีอาจารย์คืออาบาฮัซันอันซาซุดี แต่พวกนี้ที่เรียนมาเลยเอาวิชาแกมาค่ายมาเรียนมาเล่มมาดังกันนั้นมันได้อ้างเลยว่าท่านอิบนุนอาตออิละนั่นคือลูกศิษย์ของอาบานาซัน นะครับเป็นลูกศิษย์อาบานาซันทาซุดีและลูกศิษย์คนที่สองแกคือ เอ่ออาบูซีรีซึ่งเป็นคนแต่งมอลนั้น รอยแก้วรอยกองของมอลิดนบีนั่นซึ่งพวกเองไปเยี่ยมกูโบสทันเร็วกัน อาบูซีรีนะครับ แต่ทั้งหมดที่พูดหมายถึงว่าให้บรรดาพวกเราอิควานเนี่ยครับภูมิใจในสิ่งที่เราปฏิบัติได้เชื่อถือ ที่พวกท่านกลับมาสู้ในฐานะที่อาจารย์เสื้อก็มาคืนนี้ว่า ป่าไม้อาจารย์เสื้อผมก็ไม่รู้แต่ป่าไม้ของผมผมรู้อาจารย์เสือ ที่อาจารย์เสือออกจากบุรีรัมย์ออกจากราชบุรีจะไปวัดช้างให้ปัตตานีนะอาจารย์เสือผมไม่รู้ว่าอาจารย์เสือไปทำเรื่องอะไรและหาอะไร แต่ที่ทั้งหมดที่เราเรียนกันอยู่ที่นี่เรากำลังหาพระเจ้า ที่อาจารย์ลิมได้พูดตะกี้คำว่าพระเจ้าน่ะเป็นสิ่งที่เหนือจากเราคิด แต่ทำไมเราต้องหาพระเจ้าเพราะการไหว้พระเจ้าที่ไม่ถูกต้องหรือหาพระเจ้าไม่เจอมันเป็นความโง่โง่มากอาจารย์เสือ นะครับไม่ใช่ว่าอาจารย์เสือนะผมว่าทุกคนที่ไม่ใช้เวลาของชีวิตหาพระเจ้า เพราะอะไรล่ะไอ้สิ่งที่เราว่ามีอำนาจสูงสุดเนี่ย อำนาจสูงสุด ที่สามารถดลบันดาล ไว้ชีวิตเรา และให้โชคให้ลาภกับเราไม่ใช่โชคชะตาไม่ใช่เหตุและผลแต่มันต้องเหนือกว่าเหตุและผลและโชคชะตา ตรงนั้นเลยเขาเรียกพระเจ้า นะครับแต่พระเจ้าที่เรานับถือเนี่ยมันจึงเป็นสิทธิที่เราจะต้องค้นคว้าหากันด้วยปัญญา นะครับ ผมอยากจะบอกอาจารย์เสือว่า ศาสนาพุทธเนี่ย ก่อนศาสนาพุทธมันมีศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่ก่อน
ครับ
สิทธัตถะเนี่ย ท่านใช้แนวทางของพราหมณ์ก่อนกว่าท่านจะตรัสรู้เรื่องพุทธะขึ้นมาได้นะ นะครับที่ผมศึกษามาผมเป็นคนหนึ่งจากลูกศิษย์หลวงตามหาบัว
ครับ ครับ
ผมเรียนเรื่องวิปัสสนาจากท่านด้วย
ครับ
และมาเทียบกับอาจารย์ของผมคือลังเล ว่าให้ให้เรื่องมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
นะครับให้เป็นเรื่องเดียวกันเรื่องการกำหนดจิตกำหนดลมหายใจและพาตัวเองออกไปจากกิเลส
ครับ
นี่คือเป้าหมาย นะครับคือเป้าหมายถ้าเราอยู่ในกิเลสถามว่าถ้าเราอยู่ในกิเลสเราหาอะไร ถ้าเราแพ้พ่ายแพ้กิเลสเราหาอะไรเราก็ไม่สามารถจะไปไปสู่ที่อาจารย์ลีมว่าตะกี้นะคือความว่างเปล่าและความสันติสุขในจิตวิญญาณเราได้ เพราะอะไรนะท่านอาจารย์เสือเพราะกระแสและประตูที่เข้ามาสู่สมองของเรามันเยอะ เสียงมั่งโทรศัพท์มือถือมั่ง
ครับ
ผู้หญิงมั่งกระเทยก็มีมั่ง หนังตลกมั่งหนังโป๊มั่ง
อ่า
มันเข้ามาในสมองของเราเล่นไหนละสันติสุข
อ่า
ไหนละนิพพาน
อ่า
ไหนละอรหันต์
ครับ
นั่นแหละที่ว่าอาจารย์จะไปที่ไหนผมก็ไม่รู้อาจารย์ไปหาอะไรนะแต่สำหรับผมในชีวิตนี้นะที่เหลืออยู่นี่นะมันเดินทางมาไกลแล้วจะหาให้เจอคือพระเจ้า
อ่า
ฉะนั้นจะพระเจ้าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมมันเป็นเรื่องที่อาจารย์ลีว่าตะกี้ เพราะว่าการที่เราผู้ถูกสร้าง จะไปหาผู้สร้างโดยใช้ความความสามารถของเราพระหาพระเจ้าจนเจอน่ะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์นะที่ว่าค้นคว้าทั้งชีวิตจนกระทั่งไม่มีเวลาจะตัดผมไว้เคราไว้หนวดยาว บางกลุ่มต้องใช้ชีวิตเดินทางในอวกาศ ในองค์กรนาซานะพวกนี้หกเดือนลงมาครั้งหนึ่งกินอาหารเป็นแคปซูล ไม่ถ่ายไม่เยี่ยว นะครับกินอาหารแคปซูลเดียวอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ มันกินอาหารทิพย์ท่านอาจารย์เสือ
ครับ
เป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องภาคพื้นดินเลย
ครับ
ถามว่าไปหาความรู้อะไร
ครับ
ไปสังเกตดวงดาวไปเจอดวงดาวใหม่และบันทึกดวงดาวเก่า
ครับ
เอาเรื่องบนฟ้าคว้ามาเล่าพวกพื้นดินแต่พวกนี้จะไม่รู้เรื่องไส้เดือน จะไม่รู้เรื่องเชื้อโรคไม่รู้เรื่องไวรัสไม่เรื่องไวรัสเชื้อโรคเชื้อราต่างๆมันไม่รู้เพราะมันรู้ภาคอวกาศ นะครับและยังมีคนกลุ่มหลายๆคนบนโลกนี้กำลังหาความรู้ที่พระเจ้าสร้างมาไม่ใช่เกิดขึ้นมาเอง นะครับไอการเกิดขึ้นมาเองคือความสรุปความว่ามันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติด้วยเหตุผลนั้นเหตุผลนี้ก็เกิดไปเจอ อะไรเขาเรียกโฟรัสมาก้อนหนึ่งก็ว่านี่มันห้าพันห้าพันล้านปี อาจารย์เสือ
ครับ
ถามว่าเราต้องเชื่อหรือเปล่า
อืม
อันนี้มันมีความยุอายุอานามห้าพันล้านปี
ครับ
ถามว่าเราเพิ่งเกิดไอ้นักวิทยาศาสตร์ก็เพิ่งเกิดแต่มันรู้ได้ยังไงว่าห้าพันล้านปีอ่ะเราต้องเชื่ออาจารย์
อ่า
ไม่เชื่อไม่ได้เพราะเราไม่ได้เรียน ฉะนั้นไอ้การโดนหลอกนี่นะ ไอ้การโดนหลอกนี่นะมันหลอกกันมาอยู่เรื่อยแม้แต่ศาสนายังโดนหลอก
อืม
ใช่ไหมล่ะเพราะเราไปไม่ถึงมันล่ะไอ้ต้นตอของศาสนานั่นนะ
ครับ
พอพูดตั้งก่อนอาจารย์น้ำจะว่าใครนะเพราะว่าผมผมว่าตัวเองอยู่เรื่อยเลย
ครับผม เข้าใจครับเข้าใจ
อย่าเข้าใจนะ อย่างนั้นมาเลยว่าท่านพวกเราพี่น้องเนี่ยท่านในพวกเราที่อาจารย์ลิ้มพูดกันเดียว คำว่าพวกเรานี่ครับก็คือนี่เลย พวกเรานี่ถ้าเปรียบเทียบเขาเรียกคนมิสกิน คนลำบากพวกเรา คนต้องการคนเจ็บป่วย อยู่ในพวกเราต่างเป็นเลยใส่ได้ต้องการเจ็บป่วยอดอยากพอโดนนี่ไม่อิ่ม ไม่อิ่มน้ำและไม่อิ่มทิพย์ในปัญญาและความรู้เมื่อเราพบครูของเราเนี่ย เสียมัดก็ดีหลังแรกก็ดีใครก็ดีถ้าว่าเราเอามาได้ไม่เลยความรู้ครูอันแต่ประธานม่านผู้คนนั้น ที่ยางมันออกมาได้ลังเขียนได้ ใช่ไหมจนลังเหตาก็เขียนได้มัน ถ้าว่าเราได้ไม่ที่ครูไม่ใช่ว่าครูโอ้ในเราได้มันก็ตายในธนาคารเดียว ในลังโคโครงเส้นนี่ลังกดเหล็กในโครหัสครูแม่นี่ถ้าปนันปันนี้อะไรเหมือนหมดเลย
นี่ขอ ลากันยังบอกไม่ได้อยู่
อืม ผมนั่งคว้านั่งคิดว่าปีถ้าว่าได้ได้มั้งอ่ะ เพียงแต่ได้เรื่องมารยาทนี่ปะเนี่ย ใช่ไหมแต่การดีใจคืออัลลอฮ์เท่านั้นแหละเทียนทำเรื่อยเราเป็นคนที่อ่อนน้อมและถ่อมตนและก็ มากในการปฏิบัติตนซิกรุลลอฮ์ และก็นั่นแหละรางวัลเล็กๆน้อยๆจะอัลลอฮ์ใช้กับพวกเราได้นะครับตรงนี้ก็คือหานของเราไม่ใช่ว่าอีไตเตาไปทุกตรงนู้นตรงนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่านั้นไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะ เมื่อกูเรียกว่าการเดียวเลย ดูอามุสตายาบอามานีรอมรับ แล้วก็ไอ้เครื่องหมายของการหลุดพ้น และอะไรเป็นที่อย่างเดียวว่าเป็นเป้าหมายที่นักซูฟีเขาวางเอาไว้นั่นคือเราเดินตรงนั้นเลยพี่น้องแต่ไม่ใช่เราไปถึงตรงนั้นเลยเราจบวิชาซูฟีที่ยิ่งเราเดินตรงนั้นเลยเรายิ่งหมดความอะไรอาวรณ์กับโลกนี้เราจะไปโลกหน้าเลย ใช่ไหมที่ก็รอก็รอเราไปตรงนั้นไม่ใช่เราไปร้อยไม่ใช่ ถ้าไปเรามัดร้อยตรงนั้นนั้นมาดีนั่น แต่ถ้าเราอย่างร้อยจะเลยอย่างนั้นเลยนั่นนะ <laughs> ก็คือนี่ได้เวลาพอดีนะพอเราก็ไล่คนเหนื่อย
อยาก
อันการดับสู้เหมือนกันใช่ไหมตึงลงตัวพอเรือมากันได้ดับสู้กันเอาลงเรือไปเลย อาจารย์เรือ
ฮะ
ไปเลย
ยัง
อ๋ออ๋อผมไม่ดูทีนี้ไม่ดูนะดูข้างนอก <coughs> ก็พี่น้องที่รักและเคารพนะเราพบกันคืนนี้ก็ผมเห็นเรารักบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยพูดแบบนี้พูดไม่ตุ้งกันเลยหรอใช่ไหมแต่ว่าอยากบอกหนึ่งก็คือหนึ่งเมื่อครูริมเรานี่แกก็มีวิชาการ แกบอกบอกเรื่อยๆผมเองก็มีวิชาการแต่บางทีพูดบางทีพูดไม่ได้นะครับเมื่อแต่ว่าเราอยู่กับลังบางเรื่องลังบอกถึงกระทั่งผู้บอกใครไม่ได้เหมือนกัน เลยไม่รู้บอกทำไรกัน นะดีนั่นนะพออะไรล่ะแกก็เตะแกก็เลยรับปัญญาเราเอาแกบอก นี่เราพบรังนี่เด็กลังพูดเรื่องลกเล็กล้วนๆผมเคยพาคนเลยคนไม่ได้กำลังกัน ลังพูดเรื่องลกเล็ก พูดอ้วพลางยิ้มพลางอ้วพลางพูดจนผมนี่นางควางร่างคนนี่ครูจริงไหมเหรอ เพราะว่าครูจริงเลยลกเล็กแบบนี้กูไม่มาเลยอะไรล่ะพอได้พอลังเล่เดี๋ยวมามันบื้อเรามันเบื่อว่าร่างจานเลยที่ลกเล็กกว่าแกเลยแกรู้แกพูดลกเล็กกว่าคน ถึงก็ทั้งมาทั้งวิจารณ์โซน แกพูดเรื่องลามกมั่งอะไรมั่งเออ
แต่แกบอกว่าเรื่องอะไร แกบอกว่าเรื่อง
เออพูดเรื่องลามกเลยมั่งบอกครูจริงไหมเลยคนนี้ พอใจเรามันซอกล็อกเนี่ยครูเลยครูยังไงเนี่ยเล่นเลยเดี๋ยวอันนี้ซอกล็อกแกเลยเรื่องซอกล็อกง่ายเดี๋ยวจุด แต่เราพี่เราอยากเลยเราคืนนี้เราพอตานี้นะครับแต่ข้อลดสุบานโดตาล่า ให้ประธานเดียยัดตอเฟกกับเราเล็กก็เรายึดมั่นว่าคือมันสุกนี่ผมแบบนั้นหน่อยมาเลยแต่ผมมันนั่งเลยแต่เจ็บ เจ็บควันจังเลยคืนนี้กูรีบเห็นมาเนี่ยกูเรียกว่าเรือหลัง
แต่ตัวอ้อนนั้นไม่ใช่แล้ว
เนี่ยเนี่ย
แต่มีอายุวันนั้นลืมกันแล้ว
นะครับการทำดีละในเทปนั้นชุดทำให้ดีนะเจ๊เก็บพี่น้องฟังกันนะครับไอ้เรื่องการนี่เรื่องการบริฟัตในนั้นเลย
เห็นมันหมดแล้ว
นะสุดท้ายนี้ก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะมาทำความรักความเมตตาแล้วก็จุก็ดูให้ผมได้พบการบริฟัตดูโอกันให้พวกเราได้พบการบริฟัตว่าเราจะออกจากชีวิตบนโลกนี้ไปนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์